ดีค่ะสวัสดีค่ะทำไงคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเอ้ยเป็นด้วยเหรอเป็นเออสวัสดีค่ะ รู้เหรอคะอ่ะสวัสดีค่ะเออคนสวย สวัสดีค่ะอืม พูดเก่งนะเราอะพูดเก่งนะเราอะ พูดเก่งนะคะ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะยาเอ้ยเชลฟันสองซี่เหรอคะ ยังหลงเวลาไม่หายเลยนะคะ เช้ายังไงตื่นเช้าเกิน หิว นั่งกินข้าวอาหารเช้าหกโมง กินเสร็จก็ไปนั่งอาบน้ำกันตอนเจ็ดโมง นั่งเล่นน้ำ คงทาครีมเรียบร้อยดูสิ อืมอืม พี่ภาวินก็น็อก ตื่นเช้าตื่นตีห้าไปนอนอีกทีแปดโมงเจ็ดโมงแปดโมงเนี่ย น็อกค่ะ งงหลงเวลากันอยู่เลยเนี่ยอะไรเนี่ยฮะ เดี๋ยวเราก็กดเนี่ยเดี๋ยวพี่ภาวินก็ตื่นอ่ะยิ่งงกของอยู่ด้วย ไหน นะเอาออกมาทำไมอ่ะ เก่งเก่ง อือหือรุนแรงรุนแรง รุนแรง นะเดี๋ยวรอรอพี่ประวินตื่นมารอพี่ประวินตื่นมานะคะคุณสวย หน้ามันหน้ามันจ๋องจังเลยหน้ามันจ๋องจังเลย นี่เนี่ยปิดเลย บ๊ายบายสวัสดีค่ะกันสวัสดีค่ะไหนสวัสดีค่ะทำไงคะ สวัสดีค่ะ ไม่สวัสดีค่ะไม่สวัสดีค่ะไม่สวัสดีค่ะ ลุกลุกขึ้นลุกทันทีเลยนะ อ่ะลุกทันทีเลยนะอ่ะนอนนอนนอนอ่ะนอนเออขี้เกียจอ่ะขี้เกียจ สระผมมาใหม่ผมมันเป็นเงี้ย อืมหน้ามาปัดหน้าเป๋หน้าเป๋ โอเคบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนบ่ายสามโมง Daddy ไปไหนคะลูก
เด็กที่ไปทำงาน
Daddy ป่าปี้ป่าป้าไปทำงานแล้วอืม
เด็กที่ไปทำงาน ไม่ อยู่บ้าน
มามีอยู่บ้านใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม
คึกกันใหญ่นะคะ คึกเล่นเล่น ตื่นหกโมง เอ้ยไม่ใช่ตื่นหกโมง ตื่นตีห้า กินหกโมง อาบน้ำเจ็ดโมง นอนกันต่ออีกรอบแปดโมง
อืม
วันหนึ่งกินไม่รู้กี่รอบแล้วเอด้าตื่นตั้งแต่เช้า วันนี้รู้สึกกินไปสามรอบแล้วมั้ง เพิ่งบ่ายสามเอง ฮะ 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 อะไรคะ อะไรคะหนู
แค่ปี
ฮะ
อืมอืมอืม
อะไรคะ
แค่ปี
เฮ้ย ไหนมาม่าสิลูกมาม่า
อื
มา
ม
ม่าไหนพูดสิลูก
มา
มามีก็ได้มามี มามีเรียก
เก๋
มาม่าก่อนมาม่าเลยไอ้ได้เลย มาม่า
เก๋ เก๋ อ่า เก๋ไปจังไง
เอดาตอนนี้มาม่า มาม่านะคะ น้าแอมน้าออย แล้วก็ยายายกำลังเข้าโปรแกรมลดลดความอ้วนกันอยู่นะคะ เนื่องจาก โอ้เนื่องจากระยะสุดท้ายค่ะ ดูซิว่าใคร ใครจะลดความอ้วนสำเร็จ จะเอาอะไรอ่ะ ฮะ จะเอาอะไรอ่ะอ่ะดูดูพี่ภาวินดูพี่ภาวิน
เก๋
ดูพี่ภาวินนะเต็มลายเต็มไปหมดเลยดูขาคือ
เก๋
รอยกัดรอยอะไร
เก๋
ตายแล้วไม่ไหวแล้วน้องเอด้าไม่ไหวทำไมไม่ไหวทำไมไม่ไหวทำไมไม่ไหวเป็นอะไรไม่ไหวเหนื่อยแล้วเหรอเหนื่อยแล้วเหรออยากกินข้าวเหรอ อือหือเสียงดังจังเลย ร้องเสียงดังจังเลยร้องเสียงดังจังเลยอ้าว เอด้า ไม่ใช่ป๊าป๊าลูกมาม่าก่อนมาม่าก่อน มาม่าสิคะ เอด้ามาม่าสิคะ เอด้ามาม่าสิคะ
爸爸，
<laughs>
啊啊
มาม่าก่อนมาม่า
啊！
มาม่าก่อนเร็ว
爸，
มาม่าก่อนเร็ว มาม่าก่อน มันเคี้ยวมันจริงระวังเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ภวินถีบ ลากมาอย่างเงี้ย มาม่าก่อนมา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 
啊爸爸爸爸，爸爸ที่ไหน
ป๊าป๊า
爸爸ไปยาป่
ป๊าป๊ายอบป่า
ยายยาป่า
เอด้าจะร้องเพลงหรือจะกินคะเนี่ย เห็นอะไรเนี่ยเห็นอะไรมาใกล้ๆเนี่ยคายก่อนเลยคายหนับก่อนเลยไอ้คายจุกหลอกเอ้ยกินบ่ได้ค่ะ มาม่าสิลูก มาม่า
มามิ
เอด้า เอด้าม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 ิ มาม่าก่อน มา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  มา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  หนีบเลยหนีบเลย อ่ะหนีบเลยหนีบเลยหนีบเลย หนีบเลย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  หนีบเลยหนีบ หนีบเลยหนีบเลยรอรอให้หนีบรอให้หนีบหมวกแดงหมดแล้วหมวกแดงหมดแล้ว โอ้ยรอให้หนีบรอให้เขาหนีบเอ้ยอยากโดนหนีบ หนีบพุงดีกว่าหนีบพุงดีกว่าหนีบพุงอันหนีบพุงดีกว่า ไหนเอด้าสวัสดีค่ะทำไงสวัสดีค่ะ เอาอย่างนั้นเหรอคะโอเคไงเหมือนพี่ภาวินเลย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครั้งเดียวหรือครั้งเดียวครั้งเดียวค่ะครั้งเดียว ครั้งเดียวครั้งเดียวเนี่ยไหนพี่ภาวินสวัสดีครับทำไง ครั้งเดียวครั้งเดียวสวยๆสวยๆครั้งเดียว น้องก็ทำตามแล้วน้องก็ทำตาม เอด้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทำไงคะ เอาอย่างนี้เหรอคะอันนั้นมันตบมือแล้วลูก อันนั้นมันตบมือแล้วค่ะ โอ้โหทุกคนเก่งที่สุดเลยเก่งที่สุดเลยเก่งที่สุดเลยหืม อ่าไปแล้ววันนี้เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะคะ
จะไปกันเบี้ยก่อน
อ่าต่อไปพาพี่ปวินพี่วินทำอะไรอ่ะแล้วพี่วินกินนมน้องอีกแล้วนะคะเพราะว่าน้องเอด้ากินเหลือ ค่ะกินเหลือพี่ปวินกินต่อนะคะตาม step ค่ะตาม step
อืม
อาทิตย์นี้ไม่ไปโรงเรียนเพราะว่ายังหลงเวลาอยู่ เวลายัง เดี๋ยวพอไปโรงเรียนแล้วก็จะไปง่วงนอนอีกตอนเช้าดังนั้นปรับเวลาก่อนนะคะอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าพี่ภวินค่อยไปโรงเรียนนะคะโอเค บายบายสวัสดีค่ะ
ไม่ไว้สวัสดีค่ะ
อ่าเอา อ่ะปิดพี่วินปิดสีแดงสีแดง อ่าอ่าปิดสีแดง สีแดง เอาเร็วปิดสีแดง สีแดง อ่างั้นมามาปิดนะ
น้องเอดา
งั้นมามาปิดนะสีแดงบ๊ายบาย